ก็บอกพี่ไม่เอาไงน้องเห็นไหมเนี่ยพี่ทำธุระอยู่อ่ะ ไปขายที่อื่นเลย
พี่คะเอาขนมไหมคะถุงละห้าบาทสิบบาทเองค่ะ
พี่ยังไม่เอาไงครับน้อง
เออมัน ห้าบาทสิบบาทเองนะคะ
ฮัลโหลครับพี่
ซื้อเถอะค่ะหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
เดี๋ยว ผมเร่งทำให้อยู่ครับพี่ใช่พี่เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเร่งผมดีตอนเนี้ยโอเคพี่เดี๋ยวผมจัดการให้
พี่เอาอันนี้ไหมคะเนี่ยกันขนมปังก้นหอยเลยนะพี่อร่อยมากเลยนะคะ
โอ้ยน้องยัง เออได้พี่เดี๋ยวผมจะเร่งให้เลยนะครับ
พี่ขนมปังเนยสดไหมคะอันนี้ก็กรอบนะพี่กรอบมากเลยอร่อยมาก
ใช่พี่เนี่ยให้เวลาผมอีกนิดนึงเถอะพี่มันมันเร่งจริงๆอ่ะมัน
พี่ลองก่อนไหม
ก็บอกพี่ไม่เอาไงน้องเห็นไหมเนี่ยพี่ทำธุระอยู่อ่ะ ไปขายที่อื่นเลยพี่สั่งของมาแล้ว ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมรีบทำให้ครับ ได้ได้ผมรีบทำให้พี่ ครับผม โอเคครับ
เอาขนมไหมคะ ถุงละห้าบาทสิบบาทเองนะคะ พี่คะช่วยหนูเถอะนะคะหนูไม่มีตังค์กินข้าวเลยค่ะช่วยหนูหน่อยนะคะ
ไม่เอา
โอ้พี่ช่วยหนูซื้อหน่อยนะคะ นะพี่นะของดีทั้งนั้นเลยพี่ช่วยหนูซื้อเถอะนะนะคะพี่ นะพี่ช่วยหนูเถอะค่ะ
งั้นขอชิมหน่อยได้ไหม
เอ่อได้ค่ะแล้วพี่อยากชิมอันไหนเหรอคะ
อืมอันไหนอร่อยอ่ะ
อืมออร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
งั้น ลองชิมอันนี้นะ
ค่ะ
อืม อืม มันก็อร่อยดีนะน้องแต่ว่ามันแข็งอะไม่เอา
เออเออ
อืมขอชิมอันนี้นะ
เออค่ะ
พี่ขออีกอันนะเมื่อกี้มันรู้สึก ไม่ได้รสชาติ
เออค่ะ เออสรุปพี่จะซื้อขนมหนูไหมอะคะ
ไม่เอาอ่ะไม่อร่อย นะเอาไป นะ อืม นี่นะ ก่อนจ้ะ อร่อยดีแต่ ไม่โอเคอะ อ่ะ
อ๋อ
ไม่เอาอะน้องไปไป
เออพี่คะ หนูว่าพี่กินไปหลายอย่างแล้วพี่ช่วยซื้อของหนูสักอย่างได้ไหมอะคะ
ไม่เอาอ่ะพี่ว่ามันไม่อร่อย
แต่ว่า
รสชาติมันก็งั้นๆอ่ะ
หนูเอาไปขายต่อไม่ได้แล้วอะค่ะ
เอ้า ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายสิไปกลับบ้านไปน้องไป ไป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 
รับขนมไหมคะถุงละห้าบาทสิบบาทเองค่ะ
นี่น้องกำลังจะทำอะไรเนี่ย
เออคือ หนูจะมาขายขนมอะค่ะ
อ๋อพอดีว่าร้านพี่ไม่มีเอ่อไม่รับของพวกนี้ครับ รบกวนด้วยนะครับ
เออคือหนูแค่มาขายได้ไหมอะคะหนูยังไม่ได้ตังค์เลยอะค่ะ
เอ่อไม่ได้จริงๆครับ เดี๋ยวเชิญเอาของออกไปเลยนะครับ
หนูหนู
เออ
มีหนมอะไรบ้างจ๊ะ
มีขนมปังค่ะแล้วก็มีข้าวต้มมัดค่ะ
โอเค ค่ะงั้นเอาอันนี้อันนี้อันนี้นะ
ได้ค่ะ อันนี้ยี่สิบบาทนะคะ
จ้า หนูยังเรียนหนังสืออยู่ไหม
เรียนอยู่ค่ะ
อ๋อขยันจังเลย
เอาอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หารายได้พิเศษเหรอ ขยันเนาะ
อันนี้เป็น
เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบนะคะ ไม่มีแบงค์ยี่สิบเลยอ่ะ
เออหนูไม่มีทอนนะคะ มีแบงค์ย่อยไหมอะคะ
ไม่มีจ้า
อืม งั้นหนูขอเอาแบงค์ไปแลกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูกลับมา
ได้ได้จ้ะ
มีใครอยู่ไหมอะคะ มีใครอยู่ไหมคะ อุ๊ย ยายคะ เอ่อยายคะ ยายมีแลกแบงค์ร้อยห้าใบไหมอะคะ
มีค่ะ
เอ่อนี่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ
จ้ะ
เออนี่ตังทอนค่ะ
หนู
ค่ะ
เมื่อกี้ป้าดมอ่ะของมันไม่กลิ่นอ่ะเอามาขายได้ยังไงอ่ะ
เออคือหนูไม่รู้หนูขอโทษจริงๆค่ะ
ป้าจะช่วยซื้อแต่ของมันไม่กลิ่นแบบนี้ไม่น่ามาขายแล้วคืนไป
เอองั้นหนูเอาตังค์ที่เหลือคืนเลยค่ะ
ก็ต้องคืนอยู่แล้วแหละเงินอย่างเนี้ย
ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ
ไปได้แล้วไปออกไปเลย
ขนมเรามันเหม็นจริงเหรอเนี่ย เราเพิ่งไปซื้อจากโรงงานเมื่อเช้าเองนะ เฮ้ย ก็ไม่เหม็นนี่ อ้าว ทำไมป้าเขาถึงให้ตังเราล่ะ หรือว่า งั้นหนูขอเอาแบงค์ไปแลกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูกลับมา
ได้ได้จ้ะ
แม่จะซื้อทำไมเนี่ย
แม่อยากช่วยเขาอะลูกอยากให้เขามีรายได้เสริมอะ
ไม่อะแม่แม่ทำแบบนี้เนี่ยเขาก็ตายใจแต่เขาก็มาขายอีกอะ
เส ไม่เห็นใจหรอเด็กเขาขยันออก
แม่มันคนละเรื่องกันเลยคือ แม่ดูดิขนมแบบเนี้ยร้านเราก็มีขายแล้วอย่างนี้รายได้ร้านเราจะเป็นยังไงอะลูกค้าคนอื่นเขาจะมองยังไง
เอานานานๆเขามาทีอะ
ไม่แม่ ร้านเราก็เพิ่งเปิดใหม่ แล้วเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เขามาอีกอะมะรืนนี้เขาก็มาอีกแล้วถ้าเขามาทุกวันน่ะ
แล้วเสจะให้แม่ทำยังไงแม่แม่แค่อยากจะช่วยเด็กซื้อขนมเอง
ก็เดี๋ยวเขาจะไปเอาเงินทอนมาใช่ปะ
ใช่
แม่ก็คืนคืนไปเลยบอกว่าของเหม็นอะไรก็ได้
เอาอย่างนั้นเลยเหรอลูก
เอาอย่างนั้นแหละ
การช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องทำเพื่อเอาหน้า แต่ทำเพื่อช่วยเหลือเขาจริงๆ